ติดตามข่าวกันต่อนะครับ ห้า มิถุนายนก็เป็นวันข้าวและวันชาวนาแห่งชาตินะครับ หลายจังหวัดก็มีการจัดงานเพื่อให้ชาวนาที่ประสบความสำเร็จ มีการแลกเปลี่ยนความรู้ในการประกอบอาชีพ เริ่มกันที่บรรยากาศงานวันข้าวและวันชาวนาแห่งชาติที่กรมการข้าวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีชาวนามาร่วมฟังการเสวนาเส้นทางสู่ชาวนามืออาชีพ ชาวนาเงินล้าน โดยมีวิทยากรที่ประสบความสำเร็จในการทำนามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และถ่ายทอดวิธีการทำงานให้ชาวนาที่มีที่มานะครับ โดยร่วมในการรับฟังความคิดเห็นต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีนิทรรศการให้ความรู้และกิจกรรมสันทนาการให้ร่วมสนุกด้วย เช่นเดียวกับที่จังหวัดลำปางนะครับ ได้มีการจัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นครลำปาง ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวลำปาง เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงให้ความสำคัญต่อกิจการด้านข้าวและชาวนา โดยมีนายอนันต์สุวรรณรัตน์ อธิบดีกรมการข้าวเป็นประธานจัดงาน ภายในงานนะครับมีนิทรรศการเทิดพระเกียรตินิทรรศการของกรมการข้าวในด้านการวิจัย การพัฒนาข้าว การส่งเสริมชาวนา และองค์กรชาวนา นิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การจำหน่ายสินค้าภายใต้แนวคิด ประชารัฐร่วมใจพัฒนาข้าวและชาวนาไทยฝ่าภัยแล้ง ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการจัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาตินะครับ โดยมีนายสิริพัฒน์พัฒกุล รองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน ที่ศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันที่ ห้า มิถุนายน เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่กิจการด้านข้าวและชาวนาของประเทศ ร่วมกันรำลึกถึงความสำคัญของข้าว และเชิดชูเกียรติของชาวนาไทย